สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018Sp ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 50 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ 2,434 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเรา พี่ช้างส้มคันงาม รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L5018Sp คันนี้ จดทะเบียนปี 66 นะคะ รถจดทะเบียนปี 66 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ มาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้านะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าจากตราช้างรุ่น FD 186F นะคะ ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าจากตราช้าง และด้านหลังคันนี้ค่ะ ติดตั้งเป็นตัวผานไถนะคะ เป็นตัวผานพรวน DH246F Heavy Plus จากตราช้างค่ะ รถสภาพสวยนะคะ สมบูรณ์พร้อมใช้ ยางเต็มทั้ง 4 เส้นนะคะ ตัวนี้นะ ยางสวยพร้อมใช้นะคะ จุดมาร์คเดิมๆจากโรงงานอยู่ครบค่ะ สำหรับคันนี้ค่ะคูโบต้า L5018Sp รถจดทะเบียนปี 66 นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินหน้าและผานไถราคาเพียง 628,000 บาทเท่านั้นนะคะ 628,000 บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ค่ะคูโบต้า L5018 คันนี้ จดทะเบียนปี 66 นะคะ ตัวเครื่องยนต์สวยเดิมค่ะ นี่ค่ะ จุด mark เดิมจากโรงงานอยู่ครบนะคะ รถสภาพพร้อมใช้มากๆ ใหม่มากๆตัวนี้ค่ะ ยางเต็มทั้ง 4 เส้นนะคะ ชั่วโมงทำงานค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ นี่ค่ะ 136 ชั่วโมงเท่านั้น รถสวยทำงานน้อย 136 ชั่วโมง ระบบเกียร์ค่ะ เกียร์หลัก 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์นะคะ เดินหน้าถอยหลังใต้พวงมาลัย ขับขี่คล่องตัว ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ ตัวเบาะนั่งค่ะมาดูใต้เบาะนะคะ สีสันใต้เบาะค่ะ นี่ค่ะ สวยเดิมนะคะ สมบูรณ์พร้อมใช้ค่ะตัวนี้นะ รถสภาพสวยๆนะคะสำหรับ L5018Sp คันนี้ค่ะ ดูช่วงท้ายกันนิดนึงนะคะ ช่วงท้ายสวยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดู PTO นะคะ นี่เลยค่ะ ใหม่มากตัว PTO ไม่เคยใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้นะ สภาพสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้ L5018 จดทะเบียนปี 66 นะคะ เล่มทะเบียนพร้อม ตัวผันไถสวยๆนะคะ เป็นผันพรวนตาช้าง DH246F Heavy Plus ค่ะ นี่ค่ะ ตัวผานสวยแล้วก็ใหม่มากนะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับ L5018SP เรามีเข้าแล้วนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ คันนี้เพียง 628,000 บาทเท่านั้นค่ะ 628,000 บาทเท่านั้น สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ หน้าร้านเราอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศ สอบถามสั่งซื้อได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางได้ด้วย แท็กเตอร์มัดจำขั้นต่ำที่ 10,000 บาทนะคะ ส่วนที่เหลือก็สินค้าถึงบ้านแล้วค่อยชำระค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราคันนี้คูโบต้า L5018 ด้านหน้ามีกาดหล่อๆให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ชุดใบมีดสวยๆนะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่ค่ะ 628,000 บาทเท่านั้น สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วย แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ